คาร์ซีทมาตรฐาน i-Size นั่งได้ถึง 7 ขวบ ต้องชมคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับคลิปรีวิว unbox ค่ะ ซึ่งวันนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าเรามาพร้อมกับสินค้ารุ่นใหม่ล่าสุดจาก Weldon นะคะ เป็นคาร์ซีทสำหรับน้องแรกเกิดถึง 7 ปีเลยค่ะ ใช้งานกันแบบคุ้มๆเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า Welldon รุ่นนี้นะ รุ่น Smart Turn Classic ค่ะ อย่ารอช้าเลย เดี๋ยวเรามา unbox กันเลยดีกว่าค่ะสำหรับสีที่เราจะมา
Okay.
unbox นะคะ ก็จะเป็นสี red นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสี red สี gray และสี blue นะคะ แชดามนี่นะคะก็คือ Smart Turn รุ่นคลาสสิกรุ่นใหม่ล่าสุดของ Welldon ค่ะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าเมื่อแกะกล่องออกมาสีสวยมากนะคะ แล้วก็ตัวดีไซน์ของเขาดีไซน์ดูดีนะคะ ตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ที่ต้องการคาร์ซีทที่มีสีสันสดใสดึงดูดลูกนะคะ ให้ลูกเนี่ยนั่งคาร์ซีทได้ง่ายมากขึ้นนะ เมื่อ unbox เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะเห็นได้ว่าคาร์ซีทเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคู่มือก็เป็นคู่มือภาษาไทย ตัวช่วยในการนำร่อง ISOFIX ก็มีให้พร้อมแล้ว รวมไปถึงฐาน
Okay.
ISOFIX แบบเต็มระบบนะคะ สามารถที่จะเสียบ ISOFIX พร้อมใช้งาน รอรับน้องตั้งแต่น้องออกจากโรงพยาบาลได้เลยค่ะ ก็มี Safety Stand ช่วยค้ำยันตัว ISOFIX นะคะ ให้มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ คาร์ซีทรุ่นนี้นะ ใช้ได้ตั้งแต่น้องวัยแรกเกิดถึง 7 ปีเลย คุณแม่ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ ใช้ได้ถึงน้องสูงกี่เซนนะคะ ก็ใช้งานได้ตั้งแต่น้องที่มีส่วนสูงตั้งแต่ 40 เซนติเมตรถึง 125 เซนติเมตรเลยค่ะ ใช้งานตั้งแต่แรกเกิดถึง 7 ปีเลยค่ะ มาดูถึงเรื่องเนื้อผ้ากันนะคะ เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนนะ อยากจะรู้ว่าเนื้อผ้าของคาร์ซีทเนี่ยรุ่นนี้ทำจากอะไรนะคะ ผ้าของรุ่นนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อผ้านวัตกรรมใหม่ค่ะ นวัตกรรม nano silk ซึ่งตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่มาก เพราะจะมีความกังวลในเรื่องของความสะอาดเนาะ นวัตกรรมผ้า nano silk นะคะ จะช่วย anti-bacteria ค่ะ ยับยั้งแบคทีเรียและเชื้อราด้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดเลยนะคะ เขาจะมีตัว support ให้ทั้งหมด 3 ชั้นเลยนะคะ เป็น support memory foam หนาแน่นนุ่มอย่างดีเลยค่ะ สามารถที่จะให้น้องนั่งแบบนี้ได้เลย ตั้งแต่แรกเกิดเลยนะคะ เมื่อน้องโตถอดตัว support ออกตามสรีระของเด็กนะคะ คาร์ซีทรุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่แน่นอนตรงที่หมุนได้ 360 องศาทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสะดวกสบายเวลาที่พาน้องขึ้นหรือลงรถ สามารถปรับเอนนั่งเอนนอนได้มากถึง 4 ระดับ Smart Turn Classic รุ่นนี้นะคะ ได้รับมาตรฐานสูงสุดมาตรฐาน i-Size เลยค่ะ โอเคค่ะ คุณพ่อคุณแม่คงอยากจะเห็นวิธีการใช้งานจริงเมื่อติดตั้งจริงแล้วนะคะ เราไปชมคลิปการติดตั้งจริงกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการติดตั้ง Weldon รุ่น SMART TURN Classic เริ่มจากกาง Safety Stand ออกให้เห็นแถบสีแดง จากนั้นดัน Safety Stand ให้ติดพื้น กดปุ่ม ISOFIX แล้วเสียบเข้าช่อง ISOFIX ได้เลย เมื่อติดตั้งถูกต้องจะขึ้นเป็นสีเขียว ถอดการติดตั้งเพียงกดปุ่ม ISOFIX แล้วดันออก เป็นยังไงกันบ้างคะคุณพ่อคุณแม่ เมื่อชมคลิปการติดตั้งจริงแล้ว คงอยากจะทราบราคาโปรโมชั่นกันแล้วนะคะ และพิเศษค่ะสำหรับคลิปนี้ใครสนใจให้พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้เลยนะคะ รับราคาโปรโมชั่นลดพิเศษเหลือเพียง 12,950 บาทเท่านั้นค่ะ แล้วยังไม่พอมาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปีเต็มด้วย แล้วก็แถมตัวหลังคาให้ด้วยนั่นเองค่ะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้เลยนะคะ รับราคาโปรโมชั่นเพียง 12,950 บาทค่ะ รีบหน่อยนะคะ ด่วนจำนวนจำกัดค่ะ